สวัสดีกันด้วยนะครับนี่ท่านเราชมรายการ SawGamemer นะครับที่ท่านขอบคุณนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับเกม Max Payne สามนะครับท่านอยู่กับ part สองกันนะครับวันนี้เราก็มาลุยกับ New Pub นะครับ ผมตัดเลยนะ แม็กทำอะไรอ่ะเฮ้ยแม็กกระโดดแล้ว อ๋อไอ้สัตว์อีกคนนรก เอายิงหัวอย่างเดียวยิงหัวยิงหัวยิงหัว เที่ยงเลย โอ้ย อ๋อมันโอ้ยจากไหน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  โอ้ มึง ยิงอยู่ได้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 
I hadn't seen it coming, but that was no surprise. It's hard to keep your eye on the ball through the bottom of a glass.
ใช้ยานิดนึง เอาวะ โม่โม่
I knew if I didn't get to the girls soon, they'd be leaving this place with either a price on their heads or a tag on their toes.
เนี่ยลูกโม่นี่แหละข้อดีของมันลูกโม่ ครับเปิดประตูตัดเลย ครับ
The doors had been
เราได้ตรงนี้ เอาไงดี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  นะหนึ่งสอง
There had to be another way out through the V I P lounge.
ตายแบบ หน้าหน้า รังเกียจ
Rich fools love a private exit.
เราตรงนี้เราตรงนี้ ตัวยา เอออะไรวะอะไรวะ นี่มัน ปืนท้ายทอง ปืนท้ายทองนะครับ ตึ๊ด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 โอ้ไอ้เหี้ยสะดุ้งหมด ทำสะดุ้งหมดเลยนะผม เลือดออกไหม เลือดออกเลย ตรงนี้ต้องระวังครับ สุนหมดเลยฮะยิงจนกระสุนหมดเลย มันเป็นเกมที่เล่นยากมากเกม Max Payne นะฮะ เอาละลุย
It's not good.
อ้าวไอ้นี่
Some guys took Giovanna and Fabiana.
ตอนนี้เราเจอมันตอนแรกนะครับที่มันพาเราเข้าขับนะ
No, no, no. Stay in the chopper. We'll need a way out of here. I'll go find the girls.
They, they came out of there. They went that way into the lounge.
Come here. Go, go. Get up. Get up.
ลุกขึ้นมา
You can't stay here. I need you to lock this door behind me. Get everybody else out of here.
โอ้โห มึงโหดร้ายยิงลูกกระจกคนอื่นตายตาย ตรงนี้ต้องยิงกระสุนกระสุนให้ประหยัด กระจกไม่เป็นไร มียาอุ้ยมียามียามียา ยิงเลยยิงเลย หลบตรงนี้ครับเป็นหลบที่เป็นมุมที่ดีมาก ออกมาดิออกมา ตายโอ้โอ้ไม่โดนมันไม่ยิงดีเลยให้กูสักบ้างนะ คืนบ้างเอาคืนบ้างกูเอาคืนบ้างนะมึง เฮ้ย ตรงนี้ เดี๋ยวนั่นนั่นนั่นเอาพร้อมนะหนึ่งทุบกระจก เอ้ยแล้วกูยิงเฮียอะไรเนี่ย เอ้าทำไมแม็กไม่ยิงวะ แม็กไม่กล้ายิงเหรอ แม็กยิงอะไรเนี่ย ไม่กล้ายิงเหรอแม็ก เดี๋ยวผมจะ cover ไปตรงนั้นนะพร้อมนะหนึ่งสองสามวิ่ง ไม่โคไม่ cover ละตายเลย โอเค ผ่านไปได้ง่าย วิ่งไปห้องน้ำ เอ้ย หาที่หลบหาที่หลบแม็กแม็กแม็กหาที่หลบ แม็กมีปืน เออไอจอร์ดไอจอร์ดกูจำได้ละกูคือจอร์ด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  ท่านผู้ชมไม่เคยดูหนังเรื่องอันธพาลนะรู้จักไอจอร์ดดี เก็บปืนมา เอออะไรวะโอ้โหโอ้โหทำปืนตกใจหมด ต้องประหยัดปืนละ เนี่ยนี่เขาเรียกว่าอันธพาล เปลี่ยนปืน จอร์ด นักเลงมือดี เสียงนี้คุ้นๆ
They were still alive, at least.
มันจับอุ้ยมีตบมี
This crew was starting to look a lot like friends of the gate crashers at last week's party.
ตบ มี ตบด้วย ไอ้ขาวมึง
These guys had some real issues with the Brancos.
มึงตายแน่ไอ้ขาว ไอ้ แผนการนี้ เป็นแผนการของ
They were back to finish the job.
ใครเดี๋ยวเราต้องติดตามมา
I figured it was time to start doing mine.
ดูเอาเอง มึงซ่าซ่ามีซ่ามีซ่าลงไปซะ หมดยัง เนียนมีเนียนเหรอมึง โอ้โหโอ้โหการรั่วการรั่ว สนใจสนใจสนใจ ยิงการมาแล้วหลับไปซะ อีกคนนึง อ๋ออะไรวะเอ้ย อีกสองนัด เออหมดละเข้าเบ้าหัวนัดเดียวพอดี กระสุนหมดแล้ว ไปสี่นัด นี่หมดละ
They were headed for the helicopter pad. I had to get to the roof before Giovanna and Fabiana left on a one-way flight.
แม็กต้องทำไงดีอะแม็กทำไงดี
I knew this was going to be a bad idea, but in the continued absence of any good ones,
แม็กคิดสั้นนะ <laughs> แม็กทำไร
I had to go with it.
<laughs> แม็กจะคิดสั้น
What a view.
นี่เขาก็บ่งบอกถึงการเป็น
I guess my time in Sao Paulo wasn't quite the paid holiday in the sun I'd been promised.
ฝีคนยิง คนแม่นปืนคนหนึ่งอะ ที่ดื่มเหล้าแล้ว ยิงปืนเก่ง
At least I was getting shot at by a depressive psychopath.
อ้าวอ้าวจะล้มจะ ล้มจะล้ม
These guys weren't messing around. This place was like Baghdad with G-strings.
มันพาตัวไปคนหนึ่ง ละ
A couple of more seconds and I'd have given some poor street cleaner a crappy start to his day.
โอ้อันนี้ล่วงไปเลย แม็กขึ้นมาระวัง
Now, I had a ride to catch.
กระโดดแม็กกระโดด ขึ้นไป
Porra, pelo amor de Deus! All I said!
Come on, come on!
โอ้ดูเลือดดีติดหลังเลยครับ
Alone for five minutes! What the hell happened in there?
They jumped us! Same guys from the party, I think. They grabbed the girls. And Marcelo.
จับมันจับเขาไป
He's here now.
Yeah, don't worry about me, homie.
มันจับเธอไป
I'm just a guy paying you lots of money to protect.
เอาไว้วันหลังเดี๋ยวเขาไปช่วย ตอนนี้ เราจะการเคลียร์
Bet your ass I was.
ปัญหาให้เสร็จก่อน
Try staying in there for five minutes sober.
จะได้มีลูกซอง
Oh, oh yeah, look, there they are.
เราจับอีกคนไป
Quick, get after them!
Are you crazy? You can't just leave her. Max, you gotta do something. Come on, get the rifle back there.
ปืนไปยิงแล้วแม็ก เสร็จกูแน่ตาใส่พวกโง่โอ้ปืนนี้โคตรแรงอ่ะ
Damn it.
ยิงเลยกูแพ้แน่
Now. She's making a run for it.
Hey, hold on. Bring it around.
โอ้ผมแพ้แน่วะ
Move, you're gonna lose her.
แต่ถ้าเรามีความปรารถนาดีเราอาจจะไม่แพ้ก็ได้พร้อมนะ
Shoot!
จะทำจะทำอะไร
For?
ยิงไม่ค่อยหนักเลยปืนนี้ เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาสองตัวสองตัว
Gotta be kidding me.
โอ้ลูกสองตัวสองตัวอีกตัวนึงไปต่อได้เลย
Now! Shoot, you idiot!
You're really not helping, Marcelo.
ยิงอะไรเนี่ย ตายแล้วไหมล่ะ
Damn it!
ไปเร็ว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 
Max, shoot that bastard!
Stay on!
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
Don't worry, I see her.
Why is it ever since I started praying for protection, I feel a whole lot less protected?
You really want to talk about this now?
กลับแล้ว หนู
Move, you're gonna lose her! She's headed for the roof!
Gotta get around this thing!
How is this getting around it?
ไม่จะ ลงเหรอ
Ai, meu Deus! Oh, look, look, there she is there!
ก็อันนี้ต้องจัดการให้สิ้นก่อนแล้วไอ้พวกโจรใต้พวกนี้
Give me a break.
เฮ้ย ทำอะไรจะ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 ทำอะไร เข้าที่ท้องตรงนี้ก็ตายแล้ว
Inside, Passos. Get us down there. Right. I'm headed to the helipad.
อาร์ พี จี แม็กไม่เป็นไรครับแม็กไม่เป็นไรไม่เรื่องแม็กแม็กไม่เป็นไรครับ แม็กมีวิชาสไปเดอร์แมน อาร์ พี จี เอ้ยไม่เป็นไรเกือบตายแล้วไหมล่ะ โอ้ยเมื่อกี้บิดตาย ไปเลยต่อเลยแม็ก
There was a goddamn... Either way, I needed to find Giovanna before they did.
เอาละ ยาวหมดละแม็ก เฮ้ยเดี๋ยว แม็กจะไปแม็กต้องไปด้วยต้องเอาปืน ต้องมีปืนสั้นด้วย ไปเลยแม็กแม็กคือจอร์จใจ
Está ficando vergonhoso! Ela não vale a pena. Temos a mulher do branco. Foi por isso que viemos aqui. O Serrano vai cortar nosso saco se ela escapar! Vou gostar de matar.
โอ้มึงทำอ่ะ ตาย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  มาผมมาฝีมือดีผมมาฝีมือดีผมมาฝีมือดีหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน คุณยิงอะไรเนี่ยยิงขู่เหรอ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอบหลังตอบหลัง ตบหน้าตบหน้าตบหน้า โอ้ยมันยิงผมแล้วมันยิงผมแล้ว จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยแม็ก ต้องรอดนะแม็กต้องรอดแม็กต้องรอดแม็กต้องรอดยิ่งจากจากคือคนที่ชนะมากขึ้นแม็กเชื่อกู หมดยัง ไล่เก็บกระสุน ศพยังไม่หายแล้วศพที่เรายิงไงเห็น ตบตบ หาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบกัน เอาละหนึ่งสองสาม ลงไป เอ้ยลูกซองโอ้โหอดได้เลยครับ ตาย คนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง สี่มือ เจอใครแล้วสิ เอาละลุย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  ศูนย์ไม่ให้เก็บ เฮ้ยมาเข้าทางนี้ อ๋อเขาได้สองทาง เฮ้ยผมว่าทางนี้ดีกว่า สำหรับผมจะไม่ใช้ปืนกลนะครับจะเป็นจอร์จนะครับอันหวังอันตรายเราเล่นเราเล่น บางครั้งเราก็ต้องใช้กันบ้างนะครับปืนกลเพื่อความสมดุลและความสะดวกในเกม โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดแม็กแม็กแม็กเออ ไม่แม็กต้องแก้ตัวใหม่นะครับ โอ้โห แม็กเสียฟอร์มหมดเลยครับ แม็กขอบอกว่าขอแก้ตัวใหม่ ตะกี้ทำพลาดไปหน่อย ต้องขออภัยด้วยตะกี้ทำพลาดนะครับต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลย ไม่เป็นไรเรามีปืนสั้นคู่ใจนะครับเป็นจอร์จ อะไรจะขึ้นมา ขึ้นมาเอามา อาจจะไม่ตายนะเนี่ย มาที่จบกัน เมื่อกี้ผมยิงผิดพลาดไปเราค่อยแก้ตัวใหม่ โอ้มามามา โอ้ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว เออ แม็กบอกว่าตอนนี้คงไม่รอดแน่เลย ไม่ได้เลย รอดได้ไงวะ เฮ้ยลูกซอง เยี่ยมครับ เอาไปแม็กไปแล้วแม็กไปแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วศัตรูมันเริ่มเข้ามาแล้ว สองนัดเอง สวยละ เอา โอ้โอ้ยสะดุ้งหมดสะดุ้งหมด เอา พอกูเดินมามึงล้มเลยสรุปว่ามึง โอ้ เรียบร้อยครับ มาละ นี่มันเดือนรอบที่สามแล้วเนี่ยเอาละฮะทีนี้เอาดีๆนะครับแก้ตัว เอายูซี่ไปก็พอละ แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว ทีนี้ต้องรอดให้ได้นะครับ เราดู chapter กันต่อไปเลย
Ficando vergonhoso! Ela não vale a pena.
อ๋อผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งด้วย ขนาดระดับ
Temos a mulher do branco.
easy นะผมยัง กากเลย
Foi por isso que viemos aqui. Você... Te dá cobertura!
อ๋อ easy easy เนี่ย เอ้ายังคืนมาได้อยู่ มึงนี่มันอึดจริงๆนะ ตายทำให้ตาย ตายยัง ย่าตาย แก้ตัวใหม่ละทีนี้ ทีนี้พี่จอร์จจะไม่ ยอมแพ้ละ เข้ามาเข้ามาเข้ามา ตายตายตาย หลบกัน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  โอ้ย เปลี่ยนปืนกัน สิบนัดเพื่อความประหยัด หนึ่งสองสาม มาแล้วก็ล้ม เอ้ย ตาย
Vai, vai, não deixa ele fugir não! Ou eu, você vai morrer, maluco! Cusão, você vai me pegar! Meu braço! Seu desgraçado!
ออกมา
Ai, meu braço, pô!
ไป ลุงแม็กบอกว่าวันนี้ลุง
The odds on Giovanna still being alive were getting worse by the second, and if Fabiana wasn't dead already, I was guessing pretty soon she'd start wishing she was.
แม็กเหนื่อยตายสามรอบแล้วลุงแม็กโคตรเหนื่อย เลย ตาย สองรอบนะครับ
I was up for one god-awful performance review.
เห็นไหมว่า ลุงแม็กใช้ยูซี่ลุงแม็กก็แบบยังไงอะลุงแม็กจะโหดขึ้นนะใช้ยูซี่
This was a mess. Where the hell was Passos?
วันนี้เราใช้
We were too...
ยูซี่ตลอดนะครับ
It was Giovanna's necklace.
สร้อยคอ
I had to hope the rest of her was still intact.
สร้อยคอต้องอยู่แถวนี้แน่เลย เอาลุงแม็กเมาละ ลุงแม็กมาแล้วครับ
Giovanna!
จีมาน่า
Giovanna!
จีมาน่า แม็ก
Over here!
มันอยู่นี่
What's happening? Where were you?
You all right?
What do I look all right?
Don't worry, we're gonna get you out of here.
Passos, where is he? Is he okay?
Gonna make a quick detour.
อยู่โอเค
He's fine. He's right there.
ฉันสบายดีแต่ฉันหลังฉันแค่มีเลือดตกนิดหน่อย
Giovanna!
ชิมาล่ะ
What are you doing?
Giovanna! Hey! No, nothing. Go.
Seems like I wasn't the only guy around here who had taken his eye off the ball.
Are you okay?
My weakness was the drink.
อ๋อนี่อีนี่คือลูกสาว
Passos was the sister.
ของพาโซ่นะครับ
Things were turning pretty ugly in this town. The boss's girl was gone, and part of me wished I was too.
อ่าลุงแม็กก็เมาแล้วละ ซึ่ง chapter นี้ต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกัน chapter ใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็ลาไปก่อนเพียงนี้ครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ ให้ดูแม็กก่อนกินเหล้าก่อนตาย เจอกันครับ แล้วก็ไปนอนซะ